โอ้โหดันตั้งค่าน้ำมัน
โอ้ย ใส่ดีๆใส่ดีๆ
ไฟโซ
คนสามสิบ
แค่สัตว์
โอ้ยกูจะไปรออีกกี่ปีมั้งเนี่ย
มาปลูกปั๊บ
ต้องถอดเสื้อครับ
เหมือนกูเป็นชาชูเลย
ใช่มันต้องถอดเสื้อจะได้เหมือนตามร้านนะ
มันจะยิ่งสตรองเลยนะหลายคนนะครับยังเข้าใจผิดอยู่นะครับเกี่ยวกับผงชูรสนะครับว่าผงชูรสเนี่ยมันมีผลเสียต่อร่างกายวันนี้เราจะมาแชร์แง่มุมต่างๆนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยผงชูรสเนี่ยก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราอย่างที่เราเชื่อมาตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผงชูรสเนี่ยก็ผลิตมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆซึ่งก็คือมันสำปะหลังซึ่งนอกจากจะทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยยังมีส่วนช่วยในการทำให้เราลดเครื่องปรุงที่ใช้โซเดียมสูงได้เพราะฉะนั้นพวกเราขอเข้าร่วมภาคีชาวนัว
หยุดบุหรี่ผงชูรส
หยุดบูลลี่ผงชูรส
กูทำแล้วมันเหมือนพระมากกว่านะ
ใช่เหมือนเราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุดอ่ะ
ใช่
เมนูที่จะทำวันนี้นี่คือเมนูที่ง่ายเหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขา
โอ้โห
ง่ายเหรอ
ง่ายย้อนแย้ง
จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมคุณถึงใช้ประโยคนี้
อืม
อย่างที่เห็นไว้ในปกเลยนั่นคือข้าวผัดเคาหยก
เขาหยก
ข้าวผัดนี่
แล้วก็ใส่เคราลงไป
ทุย เขาเรียกเมนูจีนเคาหยก
อันนี้เขาดก
อันนี้เขาเรียกเคาดก
เอาเคราดก
เออคือข้าวผัดนี่มันทำไมง่าย
อืม
นะเราทำกันมาหลายทีแล้วทำจนโอ้โหมัน professional ด้านข้าวผัดแล้วมันง่ายแต่เราดันเลือกที่จะทำเคาหยก นี่
อะไรคือเคาหยก
เคาหยกมันคือหมูตุ๋นผักกาดดองเค็ม
คือคำว่าเคาหยกมันเป็นชื่อเมนูใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มึงก็เคยกินนี่กู search รูปให้ดู
อ๋อเคยเคยไปกินพวกตามภัตตาคารอาหารจีน
อ๋อ
ใช่
อืม
ซึ่งมันเป็นเมนูที่พี่จอชอบมากเว้ยแต่ว่ามักจะกินไม่หมด
ทำไม
เพราะว่ามันเลี่ยนเวลาเราไปกินที่ร้านอ่ะกูก็จะมักเก็บเคาหยกกลับบ้านแล้วกูชอบมากคือชอบยิ่งกว่ากินเคาหยกที่ร้านอ่ะคือเอาเคาหยกนั้นอ่ะมาผัดข้าววันนี้ก็เลยจะทำข้าวผัดเคาหยกครับซึ่งง่ายเหมือนเข็นครกเลยครับ
อ๋อ ก็คือต้องทำเคาหยกก่อน
ถูกต้อง
อืม
ซึ่งแม่งโคตรลำบากนิดหนึ่งวัสดุนะครับก็จะมี
จาน
เขียง
กีบ
โต๊ะ
วัสดุอ่ะมันต้องเรียกว่าวัตถุดิบอ่ะต้องเรียกว่าวัสดุอ่ะ
อันนี้คือผักดองเขาเรียกว่าผักดองเค็มแห้ง
อ่ะ อืม
ทาคณะทาคณะ
ซึ่งแม่งเค็มมาก
อืม
ถ้าเป็นของจีนมันเค็มมากอันเนี้ยล้างมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวจะไปต้มฉะนั้นพี่จอไปต้มก่อนเลยจะได้ไม่เสียเวลา
เขาถามว่าเราจะใช้วัสดุมันก็ถูกแล้วจานกระเบื้องไม้โอ้ถ้าเราใช้วัตถุดิบเออก็ผัก
ถูกต้องไหม
ก็ถูกนะ
เนี่ยใช่ไหม
โย
ใช่โยก็ถูกแต่ก็คือถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจเออ
เฮ้ยใคร
โอเค
เข้าใจ
ใครที่ยังไม่ทันคำว่าโยนะต้องไปตามดูคืนพุธนะคืนนี้คือหนึ่งคำที่ต้องแบบจารึกไว้ในประวัติศาสตร์RUBSARBโย
คุณจะแตกฉานคำว่าโย
ผมจะพูดโยไปตลอดชีวิต
เราไปถึงรากอ่ะไปถึงราก
ปี ปีปีหนึ่งก็พอ
ระหว่างนี้เราทำอะไรก่อน
เคาหยกเนี่ยระยะเวลาทำเนี่ยปกติเมนูเนี่ยเป็นชื่อเก่าเนี่ยมันจะแบบร้อยปีสิบปีของเราเคาหยกสี่ชั่วโมงเพราะว่าแม่งตุ๋นนาน
อ่า
แม่งตุ๋นสี่ชั่วโมงไอ้ prep นี่ก็ส่วนหนึ่งไอ้ตุ๋นนี่ก็นาน
ครับ
ฉะนั้นเราจะรีบ prep เราจะไม่พูดพร่ำทำพรื่อเยอะ
ได้
สิ่งที่เรามีนี่คือขิงแก่
อืม
อืม
กระเทียมรากผักชี น้ำตาลปิ๊บตรงนี้ก็แล้วแต่ที่บ้านท่านจะมีแหละครับ
อันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้มีซีอิ๊วขาวเอ้ยไม่ใช่อันนี้ซอสหอย
หอยซอสซอสหอยนางรม
ซอสหอยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวคืออะไรที่เรารู้สึกว่าจีนใส่ได้หมดเลย
และอันนี้จะเปลี่ยนเป็นฮอยซิน
ก็ได้
ก็ได้
ใส่อันนี้เยอะๆกับซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วดำนิดเดียวก็ได้ใส่น้ำมันงาแปลกดีก็ได้ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่หมูดีกว่าเนี่ยกูละกลัวกลัวว่ากูจำผิด
ทำไม
หมูนี่เราใช้หมูสามชั้นก็คือส่วนท้องซึ่งตอนนี้กูหอมผักดองมาก
หอมมาก
แล้วกูกำลังลังเลว่ากูต้องต้มหมูก่อนหรือต้มผักก่อนวะ <laughs> กูว่าต้มผักก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเมนูนี้ดูเหมาะกับพี่จอร์ดมากเลยพี่จอร์ดเหมาะที่จะถือกับมีดอันนี้มากเลย
ใช่ไหม
อืม
มากกว่าที่จะเป็น knife chef อะ
ใช่เหมือนไอเฮีย
ใช่
เออเหมือนคนทักมาเฮียวันนี้เหมือนเดิมเฮีย
ตอนนี้รู้สึกเหมือน ใช่เหมือนเดินอยู่ตลาดแล้วตลาดอ่อนนุชตรงเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
คือวิธีการทำหมูเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหมูกรอบซึ่งเราเคยทำหมูกรอบไปแล้วล่ะ
ครับ
มันคือต้มก่อนแล้วก็ให้แค่หนังตึงหนังใสเสร็จแล้วขึ้นมาเจาะรูที่หนัง
อืม
เพื่อให้น้ำมันแทรกเข้าไปแล้วแตกให้มันกรอบแค่นั้นคล้ายกันฉะนั้นก็รอครับเพราะต้มผักอยู่ มองยังไงก็เข้ามันเป็นแบบเมนูของสายเลือดนะเนาะขนาดทำไม่ค่อยเป็นนะเออเฮ้ยมันดูเออแบบมันเข้า
ท่าทางมันได้
เออเข้าที่เข้าทางนะไม่น่าได้เปิดร้านอาหารฝรั่งแล้วอันนี้เข้ากว่า
เออ เค โอ
เฮ้ยอะไรวะนะ
เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองลองอีกทีเดี๋ยวลองลองลองอีกที
เค โอ
เฮ้ย นึกว่า fertility
Fatality.
อันนี้น้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวโอ้จริงๆน้ำนี้เอาไปทำต้มจืดต่อได้นะแต่ว่าทิ้ง
อ่ะเพื่อความเร็วเร่งไฟ
ช่วยมันหน่อยเฮ้ยหน้ามึงก็เข้านะเหมือนตะแปะแบบร้านชาเออ
อ่ะ อ่าไงหนู
เฮ้ยอิสระดูมีความเป็นจีนมากกว่าสกานะ
อิสระดูเหมือนหน้าเหมือนโกงอ่ะ
เหรอ
อืมเหมือนโกงเหมือนโกงฝั่งแม่
ใช่โกง จริงๆกูอะไม่แทบไม่มีเชื้อไทยเลยเว้ยบ้านกูอะ
เพราะฝั่งแม่คือจีนหมดเลย
ฝั่งจีนประมาณแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่เพราะว่ายายอ่ะลูกครึ่ง
ยายก็เป็นลูกครึ่งจีนไทยจีน
จีนไทย
อ๋อ
เออไทยจีน
ก็คือจีนจีนจีนไทยใช่ไหมอ๋อแล้วก็ออกมาเป็นรุ่นพ่อแม่ของแม่มึง
เออ
ใช่
เพราะโกงอะจีน
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เออเออเออ
เออยายไทย
ฉะนั้นก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีไทยอยู่หนึ่งมีจีนอยู่เจ็ดเอ้ยจีนอยู่สามมีญี่ปุ่นอยู่สี่สมการอะไรวะเนี่ย
แล้วแล้วมึงอะ
นั่นน่ะดิทำไมไม่นับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำไมต้องนับที่เปอร์เซ็นต์ที่สิบหก
กูเหรอ เออ มันจะเป็นการโตแบบทวีคูณสองไง
เออ
ของกูจีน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 
จีน
จีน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 
อ้าวเอ้าจีนหมดเลยเนี่ย
คิดว่านะแต่คือคือมันมีเชื้อชาติกับสัญชาติใช่ไหมคือมีผสมเวียดนามเหมือนฝั่งย่าจะมีความเวียดนามแต่จริงๆแล้วคือ
เออ
nationality อ่ะเป็นจีน
เออ
เป็นคนจีนที่ลงมาอยู่เวียดนาม
อ่าเพราะนั้นก็คือจีนนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่รู้เรียกศัพท์ถูกไหมแต่มึงน่าจะเข้าใจมึงอ่ะ เออมึงเหมือนมึงไง
อ้าว ก็เหมือนกันอ่ะเหมือนกันเลยเหมือนกันเด้เลย
เฮ้ย
เปอร์เซ็นต์เป็นไทยนี่น้อยมาก
เดือนแล้ว
ครับผมครับนี่เราจำสีหนังนี้ไว้นะ
ไหนสีไหนขอดูหน่อยอ่า
เนี่ย เนี่ยสีเนื้อเนื้อเนี่ย
อืม โอ้โห
โอ้ยจะตั้งค่าน้ำมัน
ใส่ดีๆใส่ดี
ขอโทษครับเนี่ยหมูมันเย็นเห็นนะถ้าเราไม่รอน้ำมันจนเดือดมันก็ลงไปปุ๊บมัน drop เลย
ๆอ๋อ
เพราะหมูเราเยอะเนี่ยเราต้มมาอีกประมาณห้านาทีครับ ผ่านมาห้านาทีครับ
ครับอันนี้ firm หรือเปล่า
นี่ดูหนัง
ดูหนังเหรอ
นี่ผมให้เฮียดูเลย
ไหน
นี่แหละที่เราทำขายทุกวันเฮียเห็นนะดูสีหนังนี่
อ่าหนังใสแล้ว
มันจะมีความเอ่อ transparent อ่ะ
เออ
อ่ามีทันหกสิบเปอร์เซ็นต์
กูบอกว่าใส
เออ
ว่าใส
เออเออ
มึงบอกว่าใสก็จบแล้ว
โอ้ผมเรียนไม่สูงเฮียอย่าด่าผม
ทำไมเรียนชั้นหนึ่งเหรอ
<laughs> เป็นเกาอะเดินขึ้นไม่ไหว
ไม่ไหว
นี่แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่เฮียไปนั่งพักเนี่ยผมเตรียมการไว้ให้เฮียแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการนวดผักกันผมจะให้เฮียนวดผัก
นวดผัก
ก็คือนี่คือผักที่เราต้มมาใช่ไหมต้มเป็นการเอาเค็มออกที่เร็วที่สุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
micro adjust เฮีย
อืม
มันคือการที่เรามาผ่านน้ำเมื่อกี้ผมว่าผ่านอีกสามน้ำนวดแล้วก็ผ่านน้ำ
อ๋อ
ปกติเฮียพี่น้องต้นกล้านี่นวดแล้วกี่น้ำ <laughs> หมายถึงทำผักดองอ่ะ
โอ้ผมก็นวดประมาณน้ำสองน้ำอะไรอย่างงี้
หมายถึงนวดผัก
เป็นคนนวด
เป็นคนถูกนวดมาอะไรเนี่ย ก็คือเวลานวดผักมันก็คือเหมือนแบบบีบบีบให้น้ำมันออกใช่ไหม
ใช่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 อันเนี้ยก็ก็หยิบมันขึ้นมาแล้วก็นวดมันหรือจะนวดในนี้เลยก็ได้เนี่ยนวดอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันก็จะเนี่ยมันจะติดสีไปใช่ไหมเฮียลองเอาน้ำไปทิ้งเอาน้ำใหม่มาให้ผม
อ๋อ อ่า
แล้วเท่าไหร่ถึงจะพออ่ะ
เฮียลองซิม
ก็ยังเค็มอยู่
จะยิ่งเคี้ยวจะยิ่งเค็ม
อืมยิ่งเคี้ยวก็จะยิ่งเค็ม
อ่ะเนี่ยเราก็ต้องมาต่อน้ำสองซึ่งจริงๆคือวงเล็บว่าเป็นน้ำหกแล้วน้ำใหม่มา
วันนี้น้ำมาหกทีแล้ว
ใช่
โอ้สุดยอดเลยแสดงว่ามันดองเค็มแบบเค็มปัดเลยนะ
จริงๆก็ขยำไปเรื่อยๆจนน้ำมันสีไม่ไหวแล้วอ่ะ
ก็ได้
คือที่เขาดองเค็มไว้ให้มันเค็มจัดๆก็คือเหมือนกับเป็นการหมักไว้อย่างหนึ่งใช่ไหมมันจะได้มีอายุขัยที่ยาวนาน
มันก็เป็น ใช่ใช่มันเป็น prep food อ่ะให้มันอยู่นานแต่จริงๆเนี่ยพี่จอว่าเนี่ยเนี่ยผมให้เฮียชิม
อ่ะบีบต่อบีบต่อ
อืมกำลังดีนะเนี่ย
อืมแต่จริงๆกูชอบแล้วนะ
อืมชอบแล้วกำลังดีแล้ว
งั้นก็จบที่น้ำนี้ขยี้น้ำนี้แล้วก็พอละ
เออเนี่ยตอนนี้แกนแข็งๆไม่เอา
ครับ ไม่เอาไม่เอา
ปลายผม
ไม่เอา
อ่าเหมือนเราไปตัดผมเลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราทริมตรงนี้ทิ้งใช้แค่ตรงนี้บีบเป็นผ้าเลยเนาะ
อืม
นี่เราใช้หมดเลยนะเพราะเดี๋ยวตุ๋นนะเดี๋ยวมันมันหายหายร่างร่างหายไปอีกเหมือนปีกนางฟ้าเหมือนกันนะ
อืม
จริงๆเออผมน่าเล็มปลายก่อนว่ะมันจะง่ายจะทำใหม่อันหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเอ่อมีอีกสองอันให้ทำมันก็เหมือนแมงกะพรุนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
คือจริงๆอ่ะถ้าชอบปลายอ่ะก็เก็บไว้ได้นะแต่คือพอตุ๋นนานๆปลายมันจะเละสุดเนี่ยเสร็จ
เรียบร้อย
อย่างนี้หั่นเป็นเข่งก็ยังไหวหั่นเป็นกะละมังก็ไหว
อืม
<laughs> เหนื่อย
หั่นทำไมก่อน
อ๋อแบบ
หั่นทำไมก่อน
แบบร้านเนี่ยเฮียเขาจะขยายกิจการไง
เออ อาจจะซอยเหรอ
ใช่จะซอยครับเฮียครับ
โอ้
โอ้ยต้องซอยด้วยเหรอ
ย
ใช่
ต้องดูท่าเขาเลยนะ
อื้อหือ
เฮียดูท่าไหม
อืม
ผมดูนิ้ว <laughs> โอ้ไม่ไหวแล้วแบ่งซอยแล้วกันจริงๆเรียกสับแล้วกัน
อ่า
เพราะถ้าซอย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 สับ จริงๆแล้วพี่จอร์จนะเป็นคนที่โตมากับมีดคืออีโต้นะบอแมนไอ้มีดเชฟมีดเชฟนี่มันคือมาหัดใช้ตอนถ่าย cooking เนี่ยแหละอีโต้ถนัดกว่าเยอะเลยว่ะกูไม่รู้มึงเป็นไหมเวลาเราสับอะถ้ากูใช้มีดเชฟอะกูสับแล้วมันจะกระจายเต็มไปหมดเลย
มันเบาไง
แต่ถ้าเราใช้อีเนี่ยใช้อีโต้สับอะมันไม่กระเด็นเว้ย
อันนี้คือยังไง
เฮียเรียนมาไม่สูง
ก็เรียนชั้นหนึ่งเหมือนกัน
จิ้มอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮียจิ้มแล้วเฮียจะรู้เองอะว่ามันทะลุไหม
มึงจิ้มแล้วกันกูกูสับ
คือพอเราหั่นเล็กเนี่ยข้อดีนะครับคือแม่งใช้เวลาตุ๋นน้อยลงเยอะข้อเสียมันจิ้มยากเนี่ยเห็นไหมถ้ามันชิ้นใหญ่อะมันหนาๆอย่างเงี้ยมันจะจิ้มง่าย โอ้ย
เสร็จแล้วหมูทำอะไร
เออสีซีอิ๊วดำเอ๊ะเหมือนทาสีมันครับมันจะได้สีสวย
ทำไมต้องทาเฉพาะด้านบนด้วยอ่ะ
มันเน้นที่หนังหนังมันไม่งั้นหนังมันจะดูแบบเหมือนก้อนมัน
มันจะดูดุยอ๋อ
ใช่แต่ว่าพอเราทาสีไปอ่ะพอหนังมันมัน
ฟูขึ้นมา
มันเมิร์ช
เออมันจะเป็นแบบสีแดงอมส้มสวยงาม
อืม
ดูน่ากินก็
ว่าไงครับ
มีคนชวนเล่น ซี เอส โก ว่ะ
คนนั้นชื่อจอร์จหรือเปล่า
คนนั้นชื่อจุ้ย
ทำไมถอนหายใจอย่างนี้แปลว่า
ไม่อยากเล่นนะผมอะเล่นแล้วเสียตังค์
เฮ้ย
เล่นเกมเสียตังค์อะไร
เดี๋ยว เออเล่นเกมมันจะไปเสียตังค์ได้ไงเกมก็มีอยู่แล้ว
อ่านได้อันนี้ในงานนั่นก็ถามพี่จอร์จกลับพี่จอร์จจำสมัยตอนที่พี่จอร์จติด ซี เอส โก ได้ไหม
จำได้
หนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่
แล้วใช้เวลากี่ชั่วโมงส่อง skin ปืน
ยี่สิบสาม
เล่นชั่วโมงเดียว
ไม่ทำงานเลย
คือ ไอเล่นน่ะไม่เท่าไหร่วันหนึ่งเล่นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแต่อีกคือครึ่งวันที่เหลือนั่งดู skin
ยุคนั้นจะเป็นยุคที่เออกูยังตัด cooking เองอยู่
โอ้โหแล้วส่องเป็นส่องพระเครื่องอ่ะ
ใช่กูนั่งส่อง skin จนทำให้กูตัดงานเร็วยิ่งขึ้นไปอีกเพราะกูจะรีบไปส่อง skin มันต้องส่องจริงนะต้องกล้า
ก็เข้าใจเว้ยเพราะว่า
เออ
skin ซี เอส โก เนี่ยต่อให้สมมุติว่าอ่ะมันเป็น well worn อะไรเงี้ยว่าอันที่เขาใช้ก็คืออะไรนะ
Field Test
Field-Tested
minimal wear
ซึ่งถ้าผมจะซื้อผมจะซื้อ Field-Tested เพราะว่า Field-Tested ราคามันกำลังดีถ้าขึ้นไป
กำลังดี อ่า
minimal wear ราคามันจะโดดก็เลยซื้อ Field-Tested ก็จะต้องถามคนนี้
อืม
ว่าพี่จอร์ดสมมติว่าผมอยากได้ Fire Serpent ขอแบบ
อ่า
Field-Tested พี่จอร์ดจัดมาให้หน่อย
พี่จอยก็จะไปหามา
พี่จอร์ดจะจะหายไปประมาณสามวัน
ใช่แล้วพี่จอยจะหามาให้ได้เลยคือ Field Test Look Like Minimal Wear
ใช่
แต่ราคาประหยัดเหมือน Field Test
หามาได้แล้วแม่งแบบกิฟอ่ะเป็น Field-Tested ที่กิฟที่สุดอ่ะ
ใช่คืออันนี้ เอฟ วาย ไอ นะครับ skin เนี่ยที่กูเล่นเกมออนไลน์มาเนี่ยกูรู้สึกว่าเคาน์เตอร์แม่งโหด
อืม
คือเยอะมีมูลค่าแล้วก็ยังคงมีความมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งไอ้ที่พูดกันว่า Field Test Minimal Wear Unworn ไม่ใช่ Unworn Unworn นั่นนาฬิกา
Well worn well worn well worn
Well worn เนี่ยพวกนี้มันคือ skin เดียวกันแต่เป็นค่าความเก่าคือถ้าเริ่มที่ Factory New คือใหม่สุดมันก็จะเป็นตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือเหมือน like new ไม่เคยใช้งานจะไม่มีรอยเลยทุกอย่างจะนิ่งกิ๊บแล้วมันก็จะค่อยๆมีรอยมากขึ้นเรื่อยๆมันจะมี random รอยไอ้วอลมันฉลาด
ใช่ มันจะสุ่ม สุ่มรอยมา
ซึ่งบางทีอ่ะนึกภาพเคาน์เตอร์เราชัก เอ เค ขึ้นมา มุม angle ที่เราเห็นน่ะรอยที่มันดัน random ไปเกิดบางมุมอ่ะมันไม่เห็น
ใช่
แต่รอยที่มัน random มาเกิดบางมุมอ่ะมันเห็นไอ้พวกนั้นราคาตกรอยที่มันอยู่ซ่อนๆราคาขึ้นแล้วมีดอีกโอ้โหมีดนี่ตัวกัด
ตอนแรกอะผมจำได้เลยว่า skin ช่วงแรกๆที่ผมซื้อจะอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย บาท แล้วพอเวลามันผ่านไปอะจาก สามสี่ร้อย บาทแล้วมันจะเริ่มกลายเป็น skin หลักพัน
คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเริ่มจาก สามสี่ร้อย บาท แล้วก็ขึ้นไปหลักพันบาท แล้วก็ขึ้นไป สามสี่พัน บาท เสร็จแล้วเฮ้ยชีวิตเราอ่ะมันจะกลับไปที่ สามสี่ร้อย เหรียญ
เนี่ย
แต่คือก่อนจะจบเรื่องนี้กูบอกเลยนะกูได้กำไรเยอะกว่าขาดเยอะมาก
เอ้ยก็ก็จริงอันนี้ก็จริงพี่จอร์จซื้อเก็บไว้แล้วถ้าสมมติว่าปล่อยตอนนี้ก็คือได้กำไร
ทำไร
เอาแค่เอาแค่รอบนั้นอะรอบนั้นก็กำไรเยอะมากแล้วทุกอันที่แบบละเมียดส่องมาเพราะมันคือแบบของดีที่คุณต้องมีนะครับแล้วของที่กองอยู่ใน
อ่า
stash อะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เล่นมาสี่ปีอะราคาแม่งขึ้นตลอดเว้ย
หลายแสนนะ
เออมีอยู่ตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นไอของไม่กี่อันอะ
เอาเหรอ
เออสี่หมื่นก็เลยเออถามเออต้นกล้าอยากเล่นไหม
หนึ่งคำถาม
ครับ
เล่นไปจัดปืนใหม่มีร้อยด้วยเหรอ
ไม่มีคือ
ไม่มี
skin มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเลยจุ้ยจะเห็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นเสมอ
อ๋อ
แต่ในหนึ่ง skin น่ะมันแค่จะมี สี่ห้า เกรดแค่นั้นเองบาง skin แบบ rare ๆหน่อยก็จะแบบขึ้นไปหลักแสนบาง skin มีติ๊กเกอร์แปะแค่อันเดียวอะติ๊กเกอร์แปะแค่อันเดียวลงไปในปืนราคาห้าร้อยอะปืนแม่งขึ้นหลัก
อ่า
สามสี่ หมื่นอะ
ใช่มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เว้ยคือของพวกนี้มันคือของที่คนให้ค่า
ใช่
ราคามันก็ขึ้นราคามันก็ลงแปรผันตามสภาพการตลาด
อันนี้เราจะทำอะไร
เราจะทอดหมูครับ
อืมน้ำมันร้อนมาก
ซ้อมก่อน นะ
แล้วเราเอาขึ้นเมื่อไหร่
เราเอาขึ้นเมื่อสีมันได้อะตามที่เราต้องการ
อุ้ย
เฮ้ยแม่งดำเร็ว
อุ้ย อุ้ยเร็วเร็วมาก
เร็วอีซ่าเร็ว
เร็วมากเลย
หยิบจานไหนก็รีบเอา
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยขึ้นมาเป็นไมโล
ลง
ต้องรีบเอาขึ้นเลยอ่ะ
ลงแป๊บเดียวเอง
น้ำมันร้อนไปหรือเปล่าเพื่อน
ร้อนไปพี่จอขอโทษครับเดี๋ยวพี่จอจะกินทั้งหมดนี้เองพี่จอชอบ
เฮ้ยไม่เป็นไรผมก็ชอบ
ไอ้สัส แม่
เขาก็รู้กัน หมูที่ดำคือหมูที่อร่อย
แล้วมันดำสิวมันดำไอ้สิวหวาน
เออมันดำน้ำปลาน่ะ
โอ๊ยเจ็บเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจอกับต้นกล้าจัดการให้
อ่า
ใช่
อุ้ยสีมันโคตรสวยเลยว่ะ
อื้อหือ
โอ้ยสีนี้สีสวยจังเลยอ่ะ
อ่ะงั้นกินชิ้นเดียวเดี๋ยวพี่จอกับต้นกล้ากินตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอามาลงหม้อครับใส่น้ำมันลงไปแค่ให้มันพอไม่ติดกระทะนะกระเทียม รากผักชี
โอ้มีแต่ของอร่อยนะ
อืมขิงแก่
แม่ปลาช่อน
นั่นไก่แก่
อ๋อเหรอ
ผัดไปครับผัดไปเรื่อยๆผัดจนหอมเฮ้ยต้นกล้ามันรู้ได้ไงวะว่าผัดเอาสี
ผัดเอาสี เอ้ยก็ถ้ามีกระเทียมมันก็ต้องเอาสีอยู่แล้ว
เฮ้ยสีเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเกี่ยวไปอีกสักนิด
ทำอะไร
ไฟโซ
คนสามสิบ อินกับอะไรอย่างนี้อยู่เป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
จะบอกเป็นเรื่องที่ดี
โอ้นี่สีสวยสีสวยแล้วเห็นไหมไฟเบาละเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสมันใส่ทุกอย่างลงไป ปึ๊บน้ำมันหอยคือเค็มเนี่ยไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับเพราะผักแม่งเค็มครับแต่น้ำตาลเนี่ยเราดูเอาตาม balance ที่เราชอบ แล้วก็ผักมาเลยครับเฮียครับ
ปั๊บ
อ๊บอ๊บ เราจะผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้มันบวมขึ้นมาแล้วเราก็จะค่อยๆลงหม้อนะครับ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า
ขออนุญาต
อืมอร่อย
อือหือ
อร่อยเลย
โอ้ยแม่นหลาย
เอาแค่นี้ไหมแล้วก็ใส่คลุกข้าวกิน
พอละ
แค่นี้คลุกข้าวกิน
เออทิ้งหมูไปเอานี่ข้าวผัดข้าวเลยเอาเติมน้ำเลยครับเฮียครับเติมให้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 เปียกซุ่มเลย
ให้เปียกซุ่มเหรอ
เออให้เป็นซุปเลยอ่ะ
นี่น้ำร้อนมาอยู่แล้วด้วย
โอเคขอบคุณครับเฮียเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีทางแยกหลายทางมันจะมีวิธีการตุ๋นหลายแบบถ้าเอาแบบ simple สุดเด็กหอที่อยากจะแบบ try hard ทำเคาหยก
อ่า
ใช้หม้อหุงข้าวได้หม้อหุงข้าวแบบหม้อหุงข้าวเลยก็ได้แต่แค่ต้องมานั่งคอยกดเพราะหม้อหุงข้าวมันจะดีดยี่สิบนาทีดีดเออสักพักดีดก็คอยกดคอยกดคอยกดก็ได้แต่ถ้าหม้อหุงข้าวไฮโซหน่อย
อ่าจะสักพักก็ดีดอ่า อืม
มันก็จะตุ๋นได้
อ่าก็จะเซตเป็นตุ๋นไปเลยปุ๊บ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 
เปิดฟังก์ชันตุ๋น
ได้เหมือนกันหรือแบบปกติก็คือหม้อ เปิดไฟเปิดไฟใส่หม้อ
แล้วก็ลงไป
ใช่
ลงไปตุ๋น
แล้วหมูอ่ะ
นี่หมูวางข้างบนครับเฮีย
หมูต้องอยู่ข้างบนอ่ะ
มันจะได้ steam ไง
อ๋อ
อ่าความร้อนจะได้ขึ้นมาหาหมูไง
ใช่แล้วครับแล้วมันหมูก็จะลงไปในผัก
ใช่
เป็นไงอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวไหม้นะเราเปิดไฟอ่อนอะทิ้งไว้ได้เลยทีนี้หมูหมูหมู
แมะลงไป
เอาหมูมาเรียง อุ้ยล้นว่ะ
ปิดฝาได้เท่ากับไม่ล้น
ฟาบ
ปิดฝา
ทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่แล้วแต่เราศรัทธา
สามชั่วโมงก่อนเลย
ประมาณสามชั่วโมง
อืมเดี๋ยวมา
Three hours later.
หลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานครับ drum roll
โอ้ยกูจะไปรออีกกี่ปีมั้งเนี่ย
แทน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 
โอ้ยหอมมากกลิ่นยันปากซอยอ่ะนี่ตัว
หมูหน้าตามันดีมากเลยอ่ะ
test เรานะนี่ตัว test เรา
โอ้
โอ้ย
ย
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสาม
เฮ้ยภาพมันอาจจะรู้สึกไม่เท่าไหร่มึงลองเป็นคนจิ้มเอง
เฮ้ย โอ้โหมัน ได้
ไหน
ใครก็อยากจิ้ม
เฮ้ยมันเปื่อยเลยมันเปื่อย
โอ้โห
โอ้โห
ดูดิชิ้นขาดเลยอิสระ
โอ้โห กะให้มันเละอ่ะ
โอ้ยโอ้ยจะหลุด
สุดยอดนะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้จากน้ำที่เต็มๆอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงที่พี่จอมมาแง้มแง้มไว้ถ้าเกิดเราปิดน้ำจะไม่หมด
อ๋อถ้าแง้มไว้น้ำจะได้ไอระเหยออก
ใช่แต่ถ้าแง้มไว้น้ำจะลดซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าปิดจะไม่เสี่ยงไหมแต่ถ้าเกิดเปิดจะเสี่ยงไหมมาข้าวผัดเดี๋ยวเราจะมี Ajinomoto นะครับแค่ครึ่งช้อนชาเราจะใส่ความนัวเข้าไปข้าวผัดนี่ขาดไม่ได้เลยนะ
ใช่
ขาดไม่ได้
ใช่ร้อนๆครับเอาไข่ลงก่อนเลย มา ลง เราจะผัดแบบให้แห้งก่อนนะเริ่มพอเราใส่เคาหยกอ่ะมันก็จะเปียก
มันก็จะชื้นขึ้นมา
ใช่
พี่จอร์จไปอาบน้ำมาใช่ไหม
ใช่พี่จอไปอาบน้ำมา
เป็นอะไรมายืนดมกัน
ถ้ายืนถอยออกมาในระยะปกติมันก็หลุดเฟรมไงเออก็ถ้าเราอยากยืนให้เข้าเฟรมเราก็ต้องยืนดมคออยู่นี่ก็เออมันก็หอมดีนะ
มันก็หอมดีนะ
มันเอาละมันเอาละไม่กล้ายืนดมจอร์ดอ่ะ
ใช่
มีมีใครคิดไม่ดีไม่มีไม่มีใครคิดไม่ดีจนกระทั่งผมพูดขึ้นมาเมื่อกี้ว่าพี่จอร์จอาบน้ำมาหรือเปล่า
ตอนนี้กูเพิ่งจะได้คิดเลยแหละ เออว่ามันเออนะ
แล้วเราจะใส่อะไรกับข้าวผัดเนี่ยซอส
ใส่ตามข้าวผัดปกติเลย
หรอแล้วมันจะไม่เค็มซ้อนกับอันนั้นหรอ
ไม่ไม่เค็มช้อนคือตัวนี้เนี่ยช่วยให้เราสามารถที่จะใช้พวกเครื่องปรุงที่มีโซเดียมลดน้อยลงได้ครึ่งช้อนชา
อ่า
พริกไทย โชยุซะหน่อย
หอมเลยนะ
อยู่ยัง
หิวแล้ว
อืมยอดโอ้โหมาแล้วตัวพี่เบิ้มหนึ่งเบิ้ม
อ่าสองเบิ้ม
สองเบิ้มเข้าไป
แล้วพี่จอจะยี โอ้โหน่ากินโคตร ขออูมามินิดนึงได้ไหมน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไปแล้วนิดเดียว
เอาให้คนคนปรุงเป็นคนชิมก่อน
อื
ก็โยน
ม
ถึงก็เคลี้ยง
ทิ้ง ถึงก็โยนทิ้ง
ถึงก็เคลี้ยง
พอดียังพอดียัง
โอ้ อร่อยมากใส่จาน
เฮ้ย
ฮึบ สูงต่ำ
เฮ้ย แม่ โอ้โห
เป็นนันเสร็จสิ้นครับ
ไม่ธรรมดา
เมนูนี้นี่คือตั้งใจทำมากนะเพราะว่าเราพอเราเข้าภาคีแล้วใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะ represent รสชาติหรือว่าอาหารน่ะที่มันคู่กันกับผงชูรสคราวที่แล้วเราก็พูดเรื่องนี้ไปแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยผงชูรสอ่ะแม้แต่ตัวเราเองที่โตมาทั้งชีวิตอ่ะเออผงชูรสก็เป็นจำเลยเป็นแพะของหลายๆอาการ
อืม กินแล้วผมร่วงนี่ผม
โอ้อัดส้มตำแซ่บๆแล้วบอกโอ้ยมึงผมกูเริ่มร่วงแล้วว่ะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
คือความเชื่อแบบนี้มันมีอยู่เยอะที่เราเข้าใจผงชูรสผิด
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผงชูรสก็ทำมาจากธรรมชาติมันทำมาจากสำปะหลังนี่แหละ
มันก็ natural เหมือนกับวัตถุดิบอื่นๆ
อืม
เพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะกินพอประมาณหรือเปล่าเพราะถ้าเรากินอะไรไปถ้ามันเกินขนาด
กินอะไร ถ้าเกินขนาดก็
ใช่
แม่งก็เป็นโทษหมดอยู่แล้ว
เป็นโทษหมด
ใช่ฉะนั้นคือชีวิตมันมี
ใช่
balance ของมันอยู่แล้วแล้วเพียงแต่ว่าเราแค่อยากจะบอกว่าผงชูรสอ่ะถ้ามันอยู่ใน
อืม
balance อ่ะเฮ้ยทุกอย่างโอเค
ใช่ครับมันไม่ได้จะเป็นโทษ
ข้าวผัด ง่ายเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขานี่ชื่อเมนู
เชื่อเลยนี่ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
กินแล้วจะหายเหนื่อยเชื่อพี่จอร์จ
ดูดี
พร้อมครับ
คุณไม่ชิมเปล่าคุณอ่ะ
เอาชิมดิ
เอ้ายืนทำอะไรอยู่อ่ะ
เอาละ
ไม่เราจะกินตรงนี้เลยป่ะหรือว่า
สุดซอย
เออกินตรงนี้
ตรงนี้ไหม
อืมอร่อยมากเป็นข้าวผัดที่ touching มัน soft มาก
เนียนหนึบไหม
เนียนมากข้าวผัด soft touch
อือหือ
เป็นไง
โอ้กลิ่นมันแมนแมนอีหลีเติมผักไหม หมูก็ผักดอง
อืมกลมกล่อมอร่อย
ชอบกลิ่นมันมากเลย
ใช่ไหม
ใช่กลิ่นมันหอมหอม
ยิ่งเราโตนะเราจะยิ่งชอบอาหารจีนเว้ย
อืม ใช่แล้วมันดู heavy นะแต่จริงๆมันมันรสชาติมันไหลมาก
ฮะ
รสชาติมันไลท์มาก
ฮะ
ลองกินผักไหมเพื่อนผักกับหนังหมูครับ
เงียบ
มับ
หือ
โอ้โห โยกไป
โอ้
โอ้โห
สองที
อันนี้มันจะอร่อยขึ้นกว่านี้ถ้าผัดเตาวอก
โอ้ใช่สุดจัด
ใช่ไหมถ้าเตาวอกนี่มันจะ perfect อร่อยจริง
นี่คือข้าวผัดที่ทำยากที่สุดแล้วอร่อยที่สุดว่ะ
โอ้แล้วรสชาติมัน ใช่เลยว่ะ
กลิ่นดีมากเลย
อืม
อืมรสชาติมันใช่เลยข้าวผัดต้องหอมอ่ะ เฮ้ย
มันดีมากมันไม่เข้มข้นเกินไปแต่มันนัว
จะร้อง
ใช่
มันนัวนัวมันแบบ
ใช่มัน มัน soft เป็นข้าวผัดที่ soft มาก
มันกินได้เรื่อยๆมันกินได้เรื่อยๆ
จะร้องไห้
ทำไมอ่ะ
ลืมใส่กระเทียม
ก็นึกว่าพี่จอร์ดเอาไว้ทำข้าวเย็น
นั่งซอยตั้งนาน
แต่มันพอดีแล้ว
อุ้ยยังไม่ได้กินหนังหมู
เราจะเชื่อถือรายการนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดคนนี้ครับ
ใช่ครับ
คุณไม้ครับผม
นี่ครับ
อุ้ยเขากูดูเขาเขาชิมแบบนักชิมนะ
อ่า
อันนี้พอ
เดี๋ยวเราเราเราไปสั่งช้อนทองคำแท้เอาไว้ให้มึงเลยไหมเขียนตรงว่า
ช้อนทองคำ อืม ตรงตรงช้อนตรงกลางเลยว่าเป็นชื่อผมงี้ป่ะ
อร่อยไหม
อ่าผมผมกินปุ๊บผมคืนช้อนเลย เพราะว่าอร่อยแน่ อืม
นั่นไงมีคำที่สอง
กินผักดองกินผักดอง
แล้วหยุดไม่ได้
ช้อนเล็กไป
เออมึงไม่เอาช้อนใหญ่ๆมึงเอาทัพพีเลยดีกว่าทัพพี
รู้สึกว่าช้อนช้อนเล็กไป อืมจีนแบบจีนเลยนะแบบหอมแบบหอมผักมาก
อืม อันนี้เอ้ยแต่ถ้ากินลึกๆจริงๆแล้วกูตั้งใจพยายามทำให้เป็นข้าวผัดญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นทำอาหารจีน
แต่กลิ่นมันแบบว่าพอมันโดนผักเยอะไปมันแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเป็นรสชาติของผักดองแล้วแบบว่าแต่ดีที่มันแบบว่ามันกลมอ่ะ
ใช่
กลมไหม
รสชาติมันไม่ได้แบบว่าแข็งไปทางทางนึง
เบาๆกินสบายฮะ
กินสบายอร่อยแนะนำผมให้คะแนนเลยดีกว่า
เอาเอาท่ามาท่ามาเลย
เมนูนี้ เมนูนี้ ไม่ได้เหรอ
ได้ดิทำหน่อย
เมนูนี้ เจ็ดดาวครับผม
เฮ้ยเจ็ดดาวอร่อยไหม
เจ็ดดาวไหม
เจ็ดดาว
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็กำลังจะบอกเหมือนกันว่ามันเป็นรสชาติที่ถ้าผมได้อันเนี้ยกินคู่กับราเมงนะ
ใช่กำลังจะพูด
โอ้โหถ้ามันมีน้ำมันลื่นๆอ่ะ
มันสุดยอดเลยเออคือมันเป็นข้าวผัดที่เอาไว้กินคู่กับราเมงที่มันสุด
ใช่ มันคือ ใช่
แล้วแม่ง combo ได้ต่ออีกนะเว้ยคือเอาข้าวผัดเนี้ยไปทำชาสึเกะอีก
ยอดเลย
ใส่ชา
มึงลองคิดไทม์ไลน์ชีวิตของไอ้ผักดองอ่ะแม่งจะโคตรตลกเลยนะเว้ยแม่งเกิดเป็นผักใช่ป่ะเสร็จแล้วผักแม่งมีน้ำแม่งโดนเก็บออกมาจากต้นแม่งโดนหมักด้วยเกลือแล้วตากให้แห้งน้ำแม่งหายไปหมดเลยจนพอมาถึงมือคนคนเอาไปแช่น้ำแม่งดูดน้ำกลับเข้าไปคนเอาแม่งไปต้มแม่งดูดน้ำกลับเข้าไปเอาเกลือออกไปคนสับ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 เอามาผัดจนเปียกเปียกเสร็จเอาไปผัดกับข้าวผัดจนแม่งแห้งแห้งเสร็จเอาไปกินกับชาสึเกะให้แม่งเปียก
ใช่ หน้าที่ของมันไงมันดูดเก่งไง
แต่แม่งเก่งจริงๆแม่งอร่อยจริงสุดท้ายนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะช่วยแชร์ message เนี้ยว่าเอ้ยหยุดบูลลี่ผงชูรสว่าผงชูรสอ่ะก็อย่างที่บอกไปอะเนาะเลิกบูลลี่ก็กระจายข่าวนี้กันไปเรื่อย
ครับผม ใช่ครับ ก็เรียกว่าทุกอย่างอ่ะใช้ในความพอดีมันจะได้ไม่เป็นโทษ
ๆใช่ ใช่ แต่เนี่ยจะบอกว่าเป็นข้อดีก็ก็ก็เป็นข้อดีได้นะกึ่งหนึ่งก็คือเมื่อเทียบกันระหว่าง เอ็ม เอส จี กับโซเดียมอ่ะตอนนี้เราควรที่จะลดโซเดียมมากกว่าแล้วเอ็ม
ครับ อืม
เอส จี มันมีส่วนช่วยในการที่เราสามารถใช้พวกซอสปรุงรสที่มีโซเดียมสูงอ่ะได้น้อยลง
ได้น้อยลงใช่
อืมเพราะมันมันมันทดแทนรสชาติใช่ไหมมันด้วยอูมามิของมัน
มันก็ช่วยในทางอ้อมได้ ใช่ ใช่ใช่ใช่ขอบคุณ Ajinomoto มากๆนะครับวันนี้ครับอ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เพราะเป็นเมนูที่ชอบมากจริงๆแล้วก็ฝากไว้สำหรับคนที่เริ่มชอบกินอาหารจีนอ่ะเคาหยกเนี่ยลองทำสักครั้งคือของอ่ะมันไม่ได้ใช้เยอะเลยแต่แค่
อืม
ใช้เวลา
วิธีการอ่ะ
เวลา ได้วิธีการมันใช้เวลาเยอะ
เออ วิธีการเตรียมสูตรของมันอ่ะมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแต่วันนี้ก็ทำให้ดูแล้วว่าโอเค
อืม
success
ผักนี่คือไปซื้อมา
ใช่ตลาดเลย
เหรอ
ทุกอย่างนี่ตลาดหมดเลย
อืมนึกว่าดองเองนี่หนักกว่าเดิมนะ
อืม
อันนั้นประมาณสามสี่วัน
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะว่าแบบคนที่ดูอยู่ก็อาจจะมีแบบที่บ้านที่เป็นเชื้อสายจีนที่แบบเขามีแม่ที่หมัก
ดองเองอยู่แล้ว
ดองเองอะไรเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองทำดู adapt ดูถ้ามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
สำคัญถ้าคนทำตามผัดข้าวอย่าลืมใส่กระเทียม
สำคัญมากเลยครับอันนี้
ขอให้เจริญอาหารครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ท่านมีความสุขวันนี้สวัสดีครับ
Do not try this at home
ยังผัดได้อีกยังเหลือให้ผัดอีก
พี่จอนแม่งภูมิใจกับเมนูนี้สุดเลยว่ะอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอันที่เออกูจะจดจำมึงเลย
ผมว่ามันเป็นความเป็นสองชาติจริงๆนะ
เมื่อกี้กินแล้วมันทำขมวดคิ้วกินอีกคำ ไม่ชัด
เฮ้ยแต่รสชาติแม่งอันตรายมัน unstoppable จริงๆ
พี่รู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่แบบว่าอยากให้ที่รักทำอีก
ผักมันช่วยตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยพี่
โอ้ ชื่อว่า โชคดีแล้วที่พี่จอร์จชิมผักตอนนั้นไม่งั้นถ้าไปอีกน้ำหนึ่งอาจจะเค็มน้อยกว่านี้แล้วผักจะแบบ
ใช่
ไม่ขนาดนี้
พี่แกชิมดิ
อร่อยได้
อืมลองลอง
ไม่หนูตักให้
คำเดียวได้
ผักอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
ลองมันเค็มเปล่า
ผักอร่อยโคตรคือกินกินแต่ข้าวก็จะซอฟต์ๆเมื่อเราอยากรสจัดขึ้นเราก็เติมผักเข้ามา
แต่ในกินตรงที่มันเป็น
อร่อย
อืม
เกลือปะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยกว่าภัตตาคารใหญ่เลยอ่ะ
น่า
โอ้โหจ้า
เปิดร้านเลยไหมเปิดร้านเลยไหม
เอาอีกแล้วเปิดอะไรอีกแล้ว
จริง
เออ
ก็ยังชวนแม่อยากชวนแม่ทำเลยพี่เห็น
เออ
เครื่องอ่ะ
ตอนนี้เราเปิดนานาชาติได้แล้วอะ
เออโอเคโอเคเปิดร้านขายด้วยไหมไม่ได้เปิดสักทีก๋วยเตี๋ยวไม่
เป็น ทำไมทุกคนบอกเปิดหมดเลยวะ ไม่ทุกคนบอกบอกเปิดหมดเลย
ต้องเปิดร้านอาหารแล้วพี่
ต้องวางแล้วว่ะ
อันนี้รัก
กินเยอะเกิน หนึ่งสองสามสองหนึ่ง
หยุดบูลลี่
หยุดบุลลี่
เอาไปเอาดี
ว่าเปลี่ยนคนนับดีกว่า
ๆสามสองหนึ่ง
หยุดบูลลี่
หยุดบูลลี่ผงชูรส
ลืมสกิป คอยที
หนึ่งสองสามหยุดบูลลี่ผงชูรส
หยุดบูลลี่ผงชูรส
แทรน